บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับสรรพคุณมะกรูดเอาไว้มากมาย หลายคนก็บอกว่าดื่มชาใบมะกรูดช่วยแก้ความดันสูง และใบมะกรูดยังช่วยรักษาริดสีดวงทวารอีกด้วย เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า มะกรูด มะนาว รักษาเบาหวานจริงหรือ
โอ้อันนี้ไม่จริงเลยครับมะกรูดกับมะนาวที่จะใช้ในการแก้เบาหวานเนี่ยสิบห้าวันเลยแล้วก็ลาขาดเลยเนี่ยโอเวอร์ไปนิดนึงนะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มีวิตามินซีสูงพวกฟลาโวนอยด์ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับอันนี้เป็นหลักแต่ว่าเรื่องของเบาหวานยังไม่มีข้อมูลการศึกษาใดๆครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะยังไม่มีการศึกษายืนยันที่แน่ชัด ปัจจัยสำคัญของผู้ป่วยเบาหวานคือการควบคุมอาหาร ลดแป้ง ลดน้ำตาล ควรได้รับการตรวจและวินิจฉัยอย่างถูกต้อง จะปลอดภัยกว่าการกินอะไร เพื่อหวังการรักษาโดยไม่รู้ที่มาครับ อันดับที่สี่ ชาใบมะกรูดแก้ความดันสูงจริงหรือ
คงต้องใช้ด้วยความเหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละราย ส่วนข้อความที่บอกว่าใช้แล้วเนี่ยไม่ต้องไปพบแพทย์หรือหายตลอดชีวิตตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะแชร์ออกไป
อันนี้ไม่จริงฮะไม่ควรจะแชร์ เพราะว่าไม่มีข้อมูลทางการแพทย์ที่ชัดเจน ไม่มีการศึกษาในคน
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง เพราะยังไม่มีการศึกษาทดลองในคน และการจะทดลองในคนก็ต้องใช้เวลานานหลายปีถึงจะยืนยันได้ อย่างไรก็ตาม การเยียวยาโรคที่ประหยัดง่ายและทำได้ทันที นั่นคือการปรับวิถีชีวิตและพฤติกรรมของตัวเราครับ อันดับที่สาม ใบมะกรูด มหัศจรรย์บำรุงสมองบำรุงร่างกายจริงหรือ
คือฟังดูแล้วก็ตกใจนะ มันจะมีพืชมหัศจรรย์ที่มันครอบคลุมได้ขนาดนั้นแบบไม่ต้องไปกินพืชอื่นแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าจริงทั้งหมดไหมคงไม่จริงอะนะคะ
แม้ไม่ได้มหัศจรรย์อย่างที่ว่า แต่แค่กินใบมะกรูดตามปกตินี่ก็มีประโยชน์แล้ว
น้ำมะกรูดผลมะกรูดแล้วก็ใบมะกรูด ถ้าเทียบกันอาจารย์แนะนำว่าผิวมะกรูดเนี่ยดีกว่า มันจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ แล้วมันก็จะมีทั้งวิตามินซีหรือว่าสารกลุ่มฟลาโวนอยด์รวมทั้งวิตามินอ ีด้วยเนี่ยสูงกว่า แต่ส่วนของใบมะกรูดก็อาจจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่จะไปหวังผลต่อสุขภาพเนี่ยร่างกายไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ ผลและใบของมะกรูดมีสารต้านอนุมูลอิสระก็จริง แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าสูตรที่แชร์กันนั้นจะเป็นไปตามที่กล่าวอ้าง ยังต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญครับ อันดับที่สอง มะกรูดรักษาริดสีดวงทวารได้จริงหรือ
ผิวของมะกรูดก็ดี หรือว่าน้ำของมะกรูดก็ดีนะครับ มันเป็นสารเป็นกรด ซึ่งเราไม่ควรจะเอาไปชโลมอยู่รอบทวารหนัก เพราะว่าตรงส่วนนั้นเป็นส่วนผิวหนังที่อ่อน
แต่เขาบอกน้ำมันมะกรูดเป็นสมุนไพรใช้รักษาริดสีดวงได้นะครับ
ก็มีค่ะคือตำราพระโอสถพระนารายณ์นะคะเราเรียกว่าน้ำมันมหาจักรจะเป็นการเอามะกรูดฝานเอาผิวไปทอดกับน้ำมันงาก็อาจจะมีใส่สมุนไพรตัวอื่นอาจจะไม่ได้หายแต่อาการลดลงมันก็จะไม่เกิดการบวมแดงหรืออักเสบ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ การนำมะกรูดไปทาริดสีดวงทวารโดยตรง นอกจากไม่ช่วยรักษาแล้ว ยังทำให้เกิดอาการอักเสบตามมาได้นะครับ อย่างไรก็ตามก็มีสูตรสมุนไพรที่มีการใช้ผิวมะกรูดเป็นส่วนประกอบที่ชื่อว่าน้ำมันมหาจักร ซึ่งช่วยลดอาการอักเสบของริดสีดวงทวารดีกว่าการทามะกรูดโดยตรง จนเกิดอันตรายตามมาครับ และอันดับที่หนึ่ง ดื่มชาใบมะกรูดลดความดันจริงหรือ
ไม่มีข้อมูลที่ยืนยันว่าใบมะกรูดช่วยลดความดันได้เลยไม่งั้นหมอไม่ต้องให้ยาแผนปัจจุบันแล้วก็คือจ่ายใบมะกรูดไปเยอะเลยอย่างเดียว <laughs> แต่เรากินใบมะกรูดในลักษณะของต่อต้านอนุมูลอิสระนี่สามารถรับประทานได้ในยำในต้มยำในพวกนี้ครับ
ตามปกติใบมะกรูดก็มีคุณค่าไม่น้อย แต่ในฐานข้อมูลสมุนไพรไม่พบสรรพคุณเรื่องลดความดัน รวมทั้งในเว็บอย่างหมอชาวบ้านก็ไม่เคยแนะนำให้ใช้ใบมะกรูดครับ
ถ้ากินในปริมาณเยอะเนี่ยก็อาจจะมีผลต่อระบบทางเดินอาหารตับก็ต้องทำงานหนักไตก็ต้องทำงานหนักนะแล้วเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ ใบมะกรูดมีสารอาหารจำพวกวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่นฟลาโวนอยด์ซึ่งหากร่างกายได้รับมากเกินไปก็ต้องรีบกำจัดออก ดังนั้นสูตรที่แชร์กันที่บอกให้กินมะกรูดเป็นจำนวนมาก จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนั่นเองครับ พืชผักสมุนไพรแม้จะมีประโยชน์มากมาย แต่ควรจะกินอย่างเข้าใจและพึงระวังไว้เสมอว่าการจะหายจากโรคได้ยังต้องใช้เวลาในการรักษาอย่างถูกวิธี และอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะปลอดภัยมากกว่านะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัย แจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ค้นหา แอท sure and share